ตอนนี้เรากำลังจะไปเที่ยวบางแสน
เย้
จังหวัดชลบุรีนะครับ ตลาดสดอ่างศิลากันก่อน ก่อนที่เราจะไปทำกินกันที่หาดบางแสน
เสร็จแล้วไปไหน โรลลิ่งเหรอ
มันโซภาโซยเออ
เลยเออ
ยอมพี่โอน
ไอ้ผมเป็นคนอีสานแท้ๆนี่ไม่ได้เป็นเขมรได้บ้านอยู่ชัยภูมินะจะมาว่าผมเป็นเขมรไม่ได้ได้ไม่ได้ลบดุงนานแล้วอุ๊บ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับรายการ กว่าจะนัด
เย้
ตอนนี้เรากำลังจะไปเที่ยวบางแสน
เย้ นัดได้แล้ว เย้ พบกับโชเฟอร์ขับรถ อันนี้คือคุณก๊อตนะครับโอเค
ครับ
เราเพิ่งเคยนั่งรถเขาครั้งแรกนะคะ
อาจจะหวัดหวัดเสียวนิดนึง
เขาขับรถ อาจจะนิ่มไหมเราต้องรอดูกันอีกทีแต่มีบัตรใบใบ
แบบกี่มีมีมี
ขับขี่ใช่ไหมโอเคสบายใจได้แล้วครับ
ไม่มีไม่มีจะขับ
ครับเดี๋ยวตอนนี้พวกเรากำลังจะมุ่งหน้า
ตัดคลิปก่อนกัดตัดคลิปก่อนตัดคลิปก่อน
ไปซื้อกาแฟก่อนอันดับแรก
เออเดี๋ยวแวะแต่มึงตัดคลิปก่อน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวอยากมึงต้องแก้ครับ
ครับ
คันนี้มึงจ่ายค่าน้ำมันกูก่อน มึง insert เหี้ยอะไรนานขนาดเนี้ย ไอสัตว์ถ่ายหน้าคน insert เป็นนาทีเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยมึงมึงใส่ฟิลเตอร์ด้วยนะตอนมึงตัดอ่ะ
เนี่ยมึงดูมึงใส่แว่นนี้อ่ะ แว่นเลยดังไอ้เหี้ย
มันใหญ่ไง
แว่นกูไหม
เนี่ยจมูกกูไม่เล็กเอามาเอามา
เอา
เออแว่นนี้ไม่ให้กูอ่ะ เว้ย
เยสเออเนี่ยเท่ไอ้เหี้ย
คนขายลอตเตอรี่เลยอ่ะ
รถคันนี้ขายลอตเตอรี่ไอ้เหี้ยและคนแรงงานต่างด้าว กูว่าเดี๋ยวเจอ
ทุกคนครับแล้วตอนนี้อยู่ที่สะพานใหม่ตรงตำบลบางทรายจังหวัดชลบุรีนะครับ เราจะมาแวะตรงตลาดสดอ่างศิลากันก่อน ก่อนที่เราจะไปทำกินกันที่หาดบางแสน
เรียกว่าทำกิน
ทำมาหากิน
ทำกิน ทำมาหากินที่บางแสน เดี๋ยวเราไปดูที่ตลาดก่อนว่ามันมีอะไรขายบ้าง แล้วเราจะจับตัวอะไรไปกิน
ตอนนี้ได้มาตัวหนึ่งละตัว
จับตัว
เออ
เฮีย
เดี๋ยวถลอกหนังแล้วก็ย่าง
ถลอกหนัง
ฮะฮัลโหลไอ้เหี้ย
ถ้าลงที่
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time.
ตอนนี้นะครับเราได้อยู่ที่ตลาดอ่างศิลากันแล้ว จากเมื่อกี้เราได้เดินทางผ่านมาจากอะไรนะ ฉะเชิงเทราเอ้ยไม่ใช่อะไรวะ
ฉะเชิงเทรา
เชิงเรา
จะบอกว่าวันนี้เราจะมาหาวัตถุดิบมีกุ้งหอยปูปลาม้าหิน
และ หอยนางรม
ทีนี้ครับเราจะซื้อไปตอนแรกก็คือเรากะกันว่าจะซื้อเตาซื้อเอ่อถ่านเอาไปเผาแต่ปรากฏว่าคือ
ใช่ แต่ ลำบากไปหน่อย
เออมันลำบากไปหน่อยมันขนไปเยอะเกินก็เลยว่าจะซื้อจากที่นี่แล้วไปกินที่นู่นที่บางแสน
เพราะว่าจุดประสงค์เราไม่ได้มากินไง
เออสะดวกมากนะที่เนี่ยแบบซื้อของสดแล้วก็ย่างได้เลยอะแบบไม่ต้องพกมาเองแต่ว่าก็มีค่าใช้บริการนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้แพงมากถ้าว่าถ้าเทียบกับแบกของมาจากกรุงเทพอะไม่ไหว
เออ ใช่ ใช่โอเค
เอามาย่างเองดีกว่า
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไปดูกันไป มึงอยากกินอะไรวันเนี้ย
อยากกินอยากกินข้าวเซเว่นครับ
กินหอยอะ
ไอ้เหี้ยมาตั้งไกลเด็กใครอยากกินข้าวเซเว่น
ไอเมลบอกว่าหาหอยกินแถวข้างทาง ซื้อ
หอยอะไร
พันห้าดิหอยพันหอยพันห้า
หอยสดหอยสด
อันนั้นไม่สดอันนั้นบูดแล้ว
เคยผ่าเออรู้ได้ไงอะเคยลองเหรอ
รู้ได้ไงเคยลองอ่ะ เออ
ไอคนข้างหน้ากูเคยลอง
เท่าไหร่เท่าไหร่เคยเคยซื้อมาเท่าไหร่
แปดร้อยมั้ง
โอ้ ถูกจัง
ถามคนข้างหน้าถามไอ้กูไม่เหี้ย
เอาลิงตกปลาพี่โอมจ่ายเลย
ได้เดี๋ยวฉันจ่ายให้ เท่าไหร่วะ
ยี่สิบ
ยี่สิบอ่า ได้มาแล้วไอ้สัตว์
ลิงตกปลา
มีตังก็ไม่ซื้อเอง ผมตอนนี้ เราได้กุ้งมาแล้ว รอให้เขานึ่งตอนนี้เรากำลังหาปลาหมึกแล้วก็หอย ซึ่งเมื่อกี้คุณโดนัทเขาบอกว่า อยากได้หอย
เขาบอกว่าชอบกินหอยสด
นางรม
กินหอยนางรมเปล่า
เออเขา กินหอยนางรมใช่ไหม
หอยนางรมมาเนี่ย
อ้าวโอเค เอาดิ
คุณชอบกินหอยแค่ไหนคะ
ก็หอยสดๆเลยแบบแผลบแผลบแผลบ
<laughs> อันนี้คือ คน จ่ายเงินของเรา
เงินหมดแล้วพวกมึงเลี้ยงกูด้วยนะ
<laughs> ได้ได้มีไอเมลอยู่
ให้คุณจองครับ
ไอเมลพร้อมเลี้ยงมึงเสมอ
อืม ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมากนะเพื่อน
ขอบคุณมากนะเพื่อน
เฮ้ยก็เอากูกลับกรุงเทพแบบนี้เลย มันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น
ไปแล้วของฟรี
เฮ้ยเฮ้ยหอยตายยังหอยตายยัง
มันดิ้นมันดิ้น
เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่
ดูสภาพโทรศัพท์กูน่าซื้อใหม่จะเป็นคนโอนเงิน <laughs> อีโทรศัพท์ที่แพงๆเนี่ยไม่โอนเลย
อ๋อ
ถ่ายคอนเทนต์อยู่นะเนี่ย
<laughs> รู้ว่าแต่ก็จะอยู่
เมื่อไหร่มึงจะกิน เมื่อไหร่มึงจะกิน
ตกปลาอยู่
พี่นัทบอกตกเบ็ดอยู่นั่นแหละ ได้ไหมครับคุณ
คุณจะแกล้งผมนะ นะครับ
มีอะไรบ้างอ่ะในเนี้ย
มีปลาครับ มีกุ้ง นี่ครับ
นี่โอ้ย อันนี้อะไรปลา
ปลานี่คุณจ่าย
ปลาปลากระปง
ปลานี่คุณจ่ายเหรอครับ
ปลากระปง
ปลากระพงปลาทอด
อันนี้ปรุง
<laughs> กรึ้งเนี่ย
ปรุง
ไปกรึ้งอะ
ปรุงปรุง
อะไรนะ จุ้ง
ปรุง มันจะออกมันจะออกเป็นปรุง ปรุงปรุง
เหมือนหมาเห่า
แล้ววันนี้พวกเรา
ก็กลับกรุงเท
อันนี้มันควรเป็นตอนตอนพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอวะ
พ ไปไวรถ มันไม่มีที่แล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วใครขับอ่ะ
ไม่แล้วใครขับคนนู้นล่ะ
เออ นี่ไงพี่แคร์ไง
เออ เอาอย่างเงี้ยเข้า
เอาขึ้นไปดิยืนทำอะไร
เออยืนทำอะไรสัตว์
โอ้ยนี่
อันนี้ขนาดเขา
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยรถขนของของแท้
โอ้ของ
ความจริงอะรถคันนู้นคนของของนะเว้ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันผิดธีมเมื่อวานรถคันเนี้ย
ไม่ผิดไม่ผิดถูกแล้ว
ไม่เอารถกูมา
ดูสภาพรถขนของ กับรถที่ขนคน
เจอกันคันแหลนพี่โจงไปก่อน
ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เดี๋ยวพี่จอง
จองจำไม่เหี้ย
อันนี้จองเวรแล้วเนี่ย
เออ และตอนนี้ครับเราได้เดินทางกันมาถึงหาดบางแสนแล้วเฮ้กูเฮ้คนเดียวก็ได้ ทำไมคุณต้องทำตึงอ่ะ คุณคิดว่าคุณไว้หนวดแล้วมันเท่มากเหรอครับ เฮ้ย คือ เราอ่ะจะมานั่งกินริมชายหาดตรงนี้แต่ว่าจากสถานการณ์ตอนนี้แล้วดูคน วันอาทิตย์นะไม่กลับบ้านกลับช่องเลย <laughs> โทษโทษเดี๋ยวเราจะต้องรอคนซามากกว่านี้หน่อยเราจะได้หาสถานที่ที่จะปูปูเสือนั่งกินข้าวแล้วก็ปาร์ตี้กันนะค่ำคืนนี้ยาวๆไป
Feel my heart erase. So catch me if I fall.
ดอลลี่ดอลลี่ เอ็ม วี ดอลลี่
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last.
เอ็ม วี ดอล ลี่
You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black.
ใช่ เมื่อไหร่ดีอะ
กล่องละสี่สิบครับ
อุ้ย
ทำไมคนอื่นมึงถ่ายแบบไม่ซูมเข้าหน้ากูอะแต่ทำไม พอเป็นกูมึงยัดเข้าหน้ากูอย่างเดียวเลย
Don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine.
และแล้วเวลาที่รอคอยก็มาถึงครับท่านผู้ชม ได้กินอย่างสมใจแล้ว นี่ เป็นไง
คือคือสารภาพว่ากินไปแล้ว แล้วแบบนึกเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า เอ้ย ลืมถ่าย
นี่ที่เราซื้อมามีกุ้ง อ่า เป็นกุ้งกุ้งนึ่ง ใช่ป่าวะ นึ่งป่าวะ กุ้งนึ่ง
สรุปเลย
แล้วก็ปลาหมึกย่าง
ไอ้เหี้ยตกเลย
ปลากระพง
น้ำแข็ง
ทอดน้ำปลา แล้วก็ไอหอย
หอย พี่นัทโชว์กินหอยให้ดูหน่อยดิ
โชว์ step การกินหอยที่ถูกต้องนะ
step เป็นไงบ้างคะ แงะหอยก่อนอย่างแรก
วิธีการกินหอยที่อร่อยนะ เราอย่าใช้ส้อมนะเราใช้มือ
เยี่ยมมาก หวานเจี๊ยบ
มันโซภา
แก้วช้อนอยู่ไหน
ของแท้ ใช้
เออ
เอามือเออมามา
มือดีกว่า ไม่ได้ละ
นี่
จ่ายหยิบให้หน่อยครับ
นี่ครับปลาหมึก โซเออ
มึงเบิร์นปลาหมึกเหรอ กินข้าวกินข้าวยังไงให้อร่อยฮะ
ติดกับแฟน
ไม่ชอบ
ฝากทุกคนนะเข้าไปติดตามช่อง
นี่ นี่ปะ
YouTube ของ
นั่นไงกูว่า
TIMELiE Film ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไหนไหนอ้อมอ้อมมาหน่อย
Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
หนูไม่ไหวแล้ว
สวัสดีครับ ตอนนี้เวลาตีสี่นะครับ ก็ทริปปุ๊บปั๊บรับโชคของเราในวันนี้
เออจบลงแล้ว
จริงๆ ผมอยากจะปิดคลิปตั้งแต่กินเลี้ยงฉลองแล้ว แต่เมื่อกี้คือกูนอนอยู่ดีๆ ก็รู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีก็คืออยู่บนรถแบบนี้แล้ว แล้วก็พร้อมกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับ เวลาตีสี่
เราก็เลยเดินขึ้นรถมาแล้วก็กลับเลย
เดินขึ้นรถแบบงงๆแล้ว
พวกเราขอจบทริปแต่เพียงเท่านี้ กลับไปนอนที่กรุงเทพดีกว่า
เหมือนพวกมึงยังไม่ส่างเลย
อ้าว อ้าวหน้าสวยขึ้นมาเลย
เอ้า
เออเอาแล้วไม่เออ
แล้วทำไมเปิดไฟตั้งนาน
ไม่เปิด